สดเด็ดครับสองตัวสอนเลยเอ้ยหวานๆครับแต่ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย ปื๊ดโถ ดูเลย ฮะ ถึงดูบ่ปลาตัวนี้ อุ้ยเพราะว่าบ่อยู่แล้ว ฮะ ดึงจนเบ็ดตกน้ำไว้จักไงบ่ใหญ่ ครับ
ไซส์ใหญ่ๆครับไซส์ใหญ่
อู้กำจนหยะ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาล่องเรือเอาคลิป2เลยมื้อนี้ EP 2ครับมื้อนี้ หลังจากคลิปที่แล้วก็ถือว่ามันอยู่ครับ คลิปนี้จักสิเป็นจั่งใดล่ะเจียนแววผมคือเก่าครับมื้อนี้ ไป มาใหม่แรกกันแซมเปิลเบิ่งเพื่อหมาน เจียนแววไปก่อนล่ะ มาตามมาค่อยลุ้นค่อยเชียร์กันเบิ่งครับ สิมีโตบ่เหยื่อกันนี่นะครับเหยื่อมักคือเก่าครับ มาลุ้นมาครับเพิ่นรับโทรศัพท์ซะก่อน ถือของกันละ ต้อง <laughs> ถือของละถือของละ ใจตักถือกันตีโอ้ยตักปลากับถือเว้ย
ตักก็ได้
เฮ้ย มันมาเป็นคู่มันมาเป็นคู่ครับวะ เป็นคัดๆในจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ
ใส่เดียวกันเลย
ใส่เดียวกันเลยเจียนแวว
ใคร
มาเป็นคู่มาพร้อมกันเลย เดี๋ยวครับ มันแหละครับ ใหญ่ไม้ไปเรื่อยนะครับพี่น้อง น้องเรื่องเขื่อนน้ำก็บ่อย่างไรหรอกครับมื้อนี้ น้ำมูล
อ้อย
น้ำเอื้อยแห้ง เอื้อยสุดๆมื้อเอื้อยซ้ำหนึ่ง ของบ่ ของเนาะ
วัดกันที่น้ำ วัดกันที่น้ำ
เอาโอ้ยโอ้บ่ใหญ่บ่ใหญ่ตัวนี้ หอยบ่กดอยู่บ่นี่
คือดำ
หางมันดำเลย ว้าว กดดำเนาะ <laughs> มันเป็นน้ำหนามเนาะ เอา มาเรื่อยๆพอได้หมานครับ ใสสวยๆ ตกปลากด กลางคืนครับ เอาแต่ช็อตได้ปลาก็พอนะครับพี่น้อง ขั้นตอนถ่ายมันผัดพอบ่กิน พอเราปิดกล่องมันบ่กินบาดนี้ <laughs> เอาแต่ตอนนี้ละมันจังช็อตเด็ด โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งช็อตเด็ดครับพี่น้องช็อตเด็ด เบ็ดกระตกน้ำ เบ็ดตกน้ำ เราก็หาปลากันอยู่ตอนนั้นตอนอย่างครับ ไหนมันใหญ่แค่ไหนเอามาดูดิ ดึงจนเบ็ดตกน้ำเบ็ดยังพอนั้นเห็นอยู่แต่ว่าเห็นปลาก่อน เปิดโถ เรือดำน้ำใหญ่ครับ
เฮ็ดสีละมาวะเนาะ
เปิดโถ ดูเลย ฮะ ถึงดูบ่ปลาตัวนี้ อุ้ยเพราะว่าบ่อยู่แล้ว ฮะ ดึงจนเบ็ดตกน้ำไว้จักใหญ่บ่ใหญ่ นี่ครับ
ใช้ใหญ่ๆครับใช้ใหญ่
อู้กำจนหยะ
เวียดมันก็ดีอยู่
เอ้ย ย้อนมันดึงเบ็ดตกน้ำมึง เอ้ย
ไอ้โอ้ไปเกี่ยวเนาะปลาก็ได้
ดึงหัวครับ
ยังมาให้นำอยู่
ปลาผัดมาอยู่แต่เบ็ดมันเห็นที่ปัญหา
ไปเป็นไปร้านเอาหุ่นเวียดดีอยู่
เรือดำน้ำ
เบ็ดทิ้งหรือไม่ทิ้งเลยนี่
เอา พี่ครับ ใส่โล บ่อยู่แล้วโลปลาตัวนี้ ไปนำหาเบ็ดกันตัวครับพี่น้อง พอ ใส่หัวใหญ่เนาะ โอ้ปลาเครื่อง เขาจะถามหา พ่ออีดี
เครื่อง
อู้ไอหางแดงไอหางแดงครับ เจอแล้วครับผมเจอแล้ว แม่นไอหางแดง นี่ ไอหางแดงครับนี่หางแดงจึงคืงด้วย เครื่องหน่อย ปลากดคัง <laughs> เป็นไงเช่นแวว
อันนั้นก็นัดเน็ตอยู่นะ
<laughs>
เดี๋ยวจะโดน
จักมือหนึ่ง มันจะเบาพื้นทำหา เจอจนได้ครับไอหางแดง บ่เจอตัวใหญ่เนี่ย เอา
ไม่ได้
พี่น้อง เอ้ยสองตัวสอนกันเลยโอ้เจียนแววเลยตัวใหญ่เว้ย <laughs> เอ้ย เอาเลยตัวหน่อยเจียนแววตัวใหญ่ สดเด็ดครับสองตัวสอนเลย หวานๆครับแต่ใส่สวยๆทั้งนั้นเลย เอออย่าจมหลายผู้อยู่ไกลนั่น
ยินว่าให้เป็นไงจมเลยนะ
มันครับ ก็ต้องมานี่ ต้องก็ต้อง
ไหนเลย น้ำมันเย็น
เดือดกันนะ ต้องก็ต้อง ต้องก็ต้อง เฮ้ย เฮ้ยเรือดำน้ำครับพี่น้อง เรือดำน้ำมาอีกแล้ว สุดยอดครับสุดยอด ว่าอยู่มันสิพอเรือดำน้ำอยู่ เอ้ย บอกแล้วมันเจอข่อยแนวนี้ ห้องไอ้นะ ห้องแทนนะ
สูตรได้แล้วเนาะ
สุดยอดครับมันๆครับ เดินทางจนแจ้ง จากกลางคืนยันเช้า
แจ้งโคโล
แจ้งโคโรครับพี่น้อง
มาลา
เดี๋ยวรอชมผลงานกันครับ ในบ่หลายดอกพ่อได้ต้มอยู่ครับ
ใจ
ใส่โลครับใส่โล ใส่โลของเจียนเปียดเลยแต่ว่าเจียนเบี้ยวถือ ใส่ผลงาน สองตัวคือเนี่ย อีหมูมันนี่อายมันเอ้ย บักเวทดึงเวทลงน้ำนี่ละบักนี่ละ หักหลาย
มันขาด
เอ้ย
ที่เป็นของเฮา
จังหลาย
มันก็เป็นคือเก่า
หมาเซียนแหวว ใส่งามมีดีครับแต่ว่าบ่ได้หลาย พอได้ต้มละต้มครับ ตัวนั้นยิ่งหน่อยก็ตัวนี้เนาะ
3 ถึง 4
ซ้ำของหมอเวียว
นี่
3 ถึง 4
ซ้ำหัวของหมอเวียว
สำคัญนะ มันพุนไข่
ของมึงมันนั่น
กดใส่งามๆครับ
ตายปรากฏมึงมันได้หลับ
เมื่อนี้ก็ใส่หน่อยครับ มีตัวเดียวนี่ละใส่คือกูโม
ใครยีดอกจังหมานกู
ยังหวานพูละตัวอยู่ดอกว่าไง <laughs> เอาพอได้ต้มครับพี่น้องคลิปนี้ ก็ถือว่ามันๆอยู่ดอก
ปันกันตัว
หาอยู่หากินซ้ำนี่ละครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ
คลิปที่